ตอนนี้พี่อ้วนกำลังจะพาขึ้นไปหา ปราสาทตรงนั้นจ้ะ ที่เคยเห็นใน YouTube แล้วก็ อยู่ในแผนที่ด้วย ตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่สวยที่สุด เป็นปราสาทเก่าจ้ะ ก็เราก็ขับรถกันขึ้นไป สองข้างทางก็เต็มไปด้วยตึกเก่าๆ สวยๆ สวยแปลกตาดีจ้ะ ที่สวีเดนที่เราอยู่ไม่มีแบบนี้ ก็เลยตื่นตาตื่นใจอยู่สำหรับเรา เราก็ขึ้นไป ทางก็ไม่ค่อย กว้างเท่าไรดอกจ้ะ ตรงบนเขาก็เป็นทางคดเคี้ยวน่าดูเลย ตรงในซอยที่มีตึกมีบ้านคนอยู่นี่ก็ค่อนข้างแคบจ้ะ ถ้าเขาจอดรถไว้ริมทางนี้ก็สวนกันค่อนข้างลำบาก อย่างตรงนี้ก็อาจจะกว้างหน่อย แต่ตอน เข้าไปใกล้ๆตรงปราสาทนี่โอ้ ไปลำบากมากเลยจ้ะ บ้านเรือนก็สีสันสวยดีจ้ะตรงนี้ ข้างล่างเขาไม่ค่อยมีสีสันจ้ะเขาจะเป็นสีเดียวกันหมดหลังคาก็จะเป็นโทนสีเดียวกัน ตัวบ้านก็โทนเดียวกัน นี่ก็งงกันนิดหน่อยจ้ะว่า มาถูกทางหรือเปล่าซิริบอกถูกไหมน้อ เห็นปราสาทเราจ้ะน่าจะถูกอยู่ดอก เราจะไปบนปราสาทนั้นจะไปยังไงเด้อบัดนี้
Sedan sväng vänster för att fortsätta på Indermesjet.
ซิริก็บอก ให้เลี้ยวขวา ขวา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  แล้วซิริก็บอกว่าให้ไปทางซ้าย เออเออว่ะ อย่า
Lite åt höger till M-Tummelchen.
คืออยู่เด้
Sedan sväng höger.
จะเดินขึ้นมาก็ได้แต่ว่า คือชิเมื่อยอยู่ดอก มาถึงแล้วจ้ะ ปราสาท ที่อยู่บนยอดเขา เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน ทางขึ้นไปบนปราสาท อู้ ระหว่างทางขึ้นไปจ้ะ มาถึงข้างในแล้วจ้ะ ย้อนแสง เลยเป็นมืดๆนิดนึง นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะเลยค่ะ ตรงนี้เป็นข้างล่าง เราอยู่บนปราสาทแล้วมองลงไปข้างล่าง เรือจอดอยู่นั้นเต็มเลย ตรงนี้เป็นอาวุธโบราณจ้ะ สวยมาก ได้มาแล้ว โมเซนจ้ะ ประเทศเยอรมันนะ สวยไหม อันนี้คือฝั่งทางปราสาทจ้า งดงามและใหญ่มาก เราจะเข้าไปข้างในได้ไหมไม่รู้นะจ๊ะ ถ้าจะเข้าไปข้างในเราต้องมา ซื้อตั๋วตรงนี้จ้ะ แต่เราไม่เข้าไปข้างในดีกว่า เพราะว่าพี่อ้วนก็ไม่ได้จอด ไม่ได้ที่จอดรถแกจอดรอแบบ กลัวว่าจะผิดกฎนะจ๊ะ เพราะว่า เป็นภาษาเยอรมัน บางทีเราก็ไม่ค่อยเข้าใจ แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วเนาะ สวยแหละ อันนี้กลับออกจากตรงทางเข้าปราสาทจ้ะ นักท่องเที่ยวมากันเยอะมากเลยจ้ะ
А ну стань десь там.
See the castle on top of the hill there.
ได้ยินเสียงตีระฆังไหม กี่โมงนะเขาตีระฆังเนี่ย ข้างล่างเรือก็กำลังแล่นไปตามแม่น้ำจ้ะ แม่น้ำเขาโค้งแบบสวยมาก ยาวมากจ้ะแม่น้ำโมเซน ประมาณนี้จ้า โมเซน เยอรมันจ้ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
Easier.